สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ก็เป็นการทำนายดวงประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานไพ่จะสื่อสาร ออกมายังไงบ้างเอ่ยนะคะ ให้คุณได้รู้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ในการสนับสนุนติดตามให้กำลังใจขอบคุณมากมายนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาข้ามปีมาอีกปีหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะในสิ่งที่ไพ่อยากบอก ในสิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารนะคะ อืม ใบแรกเป็น Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ Strength เจ็ดไม้เท้านะคะ แปดถ้วยนะคะ สองเหรียญ Two of Pentacles นะคะ ห้าไม้เท้า เจ็ดถ้วยนะคะ สามถ้วย Three of Cups แล้วก็ สุดท้ายนะคะ Ace of Cups ขึ้นมา สำหรับในตรงนี้นะคะ เรามาดูกันเนาะในเดือนนี้เป็นยังไง ก็ ในสิ่งที่คุณเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า หรือว่า นานกว่านั้นก็ได้นะคะครูเห็นความวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีสิงห์ มันเป็นความชุลมุน มันเป็นความปั่นป่วน มันเป็นชีวิตดั่งที่ว่าเหมือนเรากำลังถอยหลังลงคลอง แม้ว่าเราจะสู้ชีวิตพยายามทำงานแค่ไหน อดทนเพียงใด ต่อสู้เพียงใดอะค่ะ แต่มันกลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์มันไม่เกิดขึ้นในทางที่มันได้สูงขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้ คุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ชัดเจน มีคำว่าแก้อาถรรพ์นั่นก่อนจะได้การรับการแก้อาถรรพ์ แปลว่าคุณโดนของมานะคะ มีคนทำไสยศาสตร์ใส่ ทำให้คุณติดขัดในเรื่องการเงิน ปัญหาปากท้องนะคะ ความหิวนั่นแปลว่าคุณต้องขัดสนไม่มีเงินซื้อข้าวคุณถึงหิวได้ เขาทำสิ่งพวกนี้ใส่คุณจงใจที่จะทำลาย ชีวิตที่คุณมีความสุขที่เขาเห็นชีวิตของคุณดีมากนะคะ มีความสุขมากนะคะ ได้รับแต่โอกาสดีๆ ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ เอ่อ เหมือนเงินโปรยเข้ามาหาคุณเป็นจำนวนมากแล้วเขาทนไม่ได้นะคะ หาทางในการกลั่นแกล้งทำร้ายคุณมาตลอดเลย คิดร้ายประสงค์ร้ายกับคุณนะคะ ก็ทีนี้มันวันเวลามันก็เปลี่ยนข้ามปีมาแล้วนะคะ คุณน่าจะสัมผัสได้ว่าตัวเองมีความสุขขึ้น หรือว่า สถานการณ์ในการทำงานนะคะ คุณดูมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ เรื่องไปในทางที่ดี แล้วก็คุณอาจจะได้รับข่าวของคนที่ทำร้ายคุณ คนที่ทำของใส่คุณ ชีวิตก็น่าจะไม่เป็นสุขแล้วนะคะ นั่นแปลว่าเวรกรรมสะท้อนคืนกลับไปหลายเท่าตัวเลยนะคะ เรามาดูในเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงนะคะ ในส่วนของการงานก็ต้องบอกว่า สิ่งต่างๆที่หลายๆคนเจอนะคะ คุณน่าจะโดนไสยศาสตร์เหมือนเมื่อกี้ที่ว่าทำนายไปนะคะ ด้วยไพ่ที่มันโชว์ขึ้นมาเนาะนะคะอ่ามีคนตั้งใจนะคะทำสิ่งไม่ดีให้กับคุณนะคะ คุณอาจจะทำอาชีพการเป็นครูนะคะผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคนอื่นนะคะ คุณอาจจะเป็นอาชีพหลายอย่างนะคะในการช่วยเหลือนะคะ มอบแต่สิ่งดีๆให้กับคนอื่น แต่มันเหมือนเราโดนเอาผ้าปิดตาทำให้เราเดินหลงทาง ทำให้เราไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ตรงไหน เหมือนคนที่คอยคลำทางอยู่ตลอดเวลานะคะ กับสิ่งที่คุณเจอนะคะ แต่ตอนนี้คุณได้รับการช่วยเหลือแล้ว การประสาน การได้รับการ support จากผู้ใหญ่ใจดี ความเมตตาต่อตัวคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณนะคะอ่าหรือตัวคุณอาจจะสวดมนต์กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตามากขึ้น ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญนะคะ ที่ทำให้คุณได้หลุดพ้นทีนี้จากการงานที่มันตาลปัตรไปหมดเลยนะคะ รวนแย่มากนะ ลูกค้าหาย การงานเสีย แล้วตัวคุณก็เฉื่อยไปหมดเลย ไม่มีแรงกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างช้าไปหมดเลย มันก็ทำให้คุณอยู่ภายใต้ของความรู้สึกเหนื่อย เครียด ท้อแท้สิ้นหวัง แต่พอข้ามปีนะคะ เข้าสู่เดือนมกราคมสถานการณ์ทุกอย่างที่มันไม่ดีที่คุณเจอมาหายไปหมดแล้วนะคะ คุณอาจจะสัมผัสได้ว่าคุณสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องและดีขึ้น คุณอาจจะรู้ได้ว่าตัวเองเริ่มมีสมาธิสามารถเมนเทนตัวเองต่อการทำงานในระยะเวลายาวๆได้ดีมากขึ้น และมีความกระตือรือร้นนะคะ ความ active คล่องตัวมากในการทำงาน คุณอะนะคะ เป็นในใจของคุณคือมีความสุขนะคะ ตอนนี้รู้สึก happy รู้สึกมีความหวัง รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันจะต้องได้รับผลการตอบแทนที่มันคุ้มค่า ที่มันดีแน่นอน เกิดขึ้นเช่นนี้ เป็นเช่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเดินทางในเส้นทางใหม่ๆนะคะ ที่ถูกเรียบเรียงโดยพลังงานของจักรวาลนะคะ กำลังนำทางคุณไปสู่หนทางที่มันใช่ หนทางแห่งความปลอดภัยนะคะ คุณจะไม่ได้เผชิญกับความยากในการทำงาน เผชิญกับการโดนหักหลัง เผชิญกับการโดนกลั่นแกล้ง คุณจะไม่เจอกับเรื่องพวกนี้แล้วนะคะ ไพ่ Strength ขึ้นมานะคะอืมเป็นไพ่ Strength เป็นไพ่ สี่ดาบนะคะสามเหรียญนะคะนั่นแปลว่า ความเจ็บปวดใดๆที่คุณเคยโดนหักหลังมากำลังจบนะคะคุณจะได้ทำงานตามตามที่คุณปรารถนาเลยหลายๆคนคืออยากจะเริ่มอาชีพที่สองนะคะทำได้นะคะถ้าอ้อมองว่าในเดือนนี้คุณไม่ได้ทำอาชีพไปมากกว่าสองอย่างนะคะสูงสุดของคุณมีแค่สองอย่างเพราะคุณตั้งใจเลยว่าสองอย่างนี้คุณจะทำรายได้ให้มันเสถียรภาพมากนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะสามารถโฟกัส นะคะกับสิ่งที่มีแค่สองอย่างได้ดีมากเมื่อก่อนคือทำงานค่อนข้างจับฉ่ายมากนะคะเพื่อ สร้างรายรับนะคะเพราะว่ามันดวงตกเนาะก็เลยเอาทุกทางพอที่จะหมุนเงินได้นะคะแต่ในตรงนี้ไม่ต้องคิดมากอะไรใดๆแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะออกมาดีนะคะ อ่าหลายคนนะคะไม่ได้มีในเรื่องของการเปลี่ยนงานเนาะมองว่าน่าจะเป็นงานนอกเวลาอาชีพที่สองนะคะมีโอกาสได้ทำนะคะมีโอกาสได้ทำแล้วก็ดีด้วยส่วนคนที่ทำร้ายคุณน่ะเป็นน่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือเพื่อนสนิทของคุณนะนะคะก็กำลังรับกรรมแบบฉ่ำๆเลยนะคะกำลังมืดมนเหมือนกันกำลังเศร้าชีวิตของเขาพังครอบครัวของเขาแตกนะคะเขาไม่มีความสุขนะคะนี่คือผลกรรมของคนที่ทำไสยศาสตร์ใส่คนอื่นนะคะมันเป็นแรงสะท้อนที่กลับไปนะคะหลายพันเท่านะคะเขาได้รับความเจ็บปวดแน่นอนนะคะ อ่าในฟากฝั่งของคุณคุณเริ่มต้นได้อย่างสวยงามนะคุณกำลังก้าวผ่านความบอบช้ำนะคะก้าวผ่านความกลัวทุกอย่างนะคะคุณกำลังทำงานด้วยความมั่นคงและมั่นใจมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องงานของคุณในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความกระตือรือร้นเป็นเดือนแห่งการมีสมาธิทำงานและก็ฝ่าฟันอุปสรรคได้สำสำเร็จนะคะคุณจะได้ชีวิตที่ดีนะคะ คืนกลับเข้ามาเป็นเช่นนี้นะคะ เรามาดูกันต่อในเรื่องการเงินนะคะในดวงการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ในการเงินก็ชุลมุนค่ะนะคะจังหวะที่คุณดวงตกนี้มันแย่มากเลยคุณทำงานมากเยอะมากเครียดมากด้วยแต่กระแสการเงินของคุณนั้นไม่ดีเลยนะคะมันชุลมุนเงินไม่พอใช้แล้วคุณต้องหมุนเงินหนักมากแต่พอเข้าเดือนมกราคมหกเก้าคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเงินกำลังเข้ามาโดยปกติหมายถึงว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยคือเห็นผลว่ากระแสการเงินมันดีมันเริ่มเข้ามาแล้วนะคะเนาะอะไรที่คุณโดนถ้าคุณโดนไสยศาสตร์มาตามตามพื้นชะตานะ หลุดแล้วค่ะของเสื่อมแล้วนะคะอะไรที่มันเป็นพันธนาการมันกำลังคลายหมดแล้วมันไม่ได้ผลแล้วต่อการทำร้ายคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องตั้งใจอ่ะจะแกล้งคุณหลักๆคือเรื่องเงินและการเจ็บป่วยสุขภาพหวังให้คุณมีอันเป็นไปนะคะแต่มันทำได้ไม่สำเร็จอยู่แล้วนะคะเพราะว่า คุณไม่ได้ไปคิดแค้นอะไรกับใคร เพราะฉะนั้นผลบุญบารมีในตัวคุณก็จะค้ำคุณไว้นะคะทำให้คุณหลุดพ้น พอคุณหลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้ เงินมันก็เหวี่ยงกลับมาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยนะคะอ่าเป็นเดือนที่อาจจะมีรายได้การเงินเข้ามาสองช่องทางนะคะ หรือว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินชำระหนี้สินอะไรต่างๆ คุณจะปลดเปลื้องได้ สิ่งที่คุณรู้สึกกังวล มันเป็นไพ่ของความร้อนๆหนาวๆ นั่นแปลว่าคุณไม่มีความสุขไงนะคะอืมคุณรู้สึกลุ้นอยู่ตลอดเวลา คุณจะผ่านไปได้หรือเปล่า นอนไม่ค่อยหลับอะนะคะ แต่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สามารถชำระหนี้สินและมีเกณฑ์ได้สร้างบ้านใหม่อีกหลังด้วยนะคะอ่าถ้ามีบ้านอยู่แล้วก็อาจจะได้สร้างบ้านเพิ่มนะคะ ให้คุณพ่อให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการลงเสาเอกเสาโท ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะมีจะมีคนมาเมตตาคุณนะคะ อาจจะเมตตามาจากใครคู่รักนะคะ หรือมาจากลูกค้าเมตตาคุณนะคะ อ่าอยู่ๆนะคุณทำงานถูกใจลูกค้าให้ทิปมาเป็นล้านเลยก็มีนะคะ ให้เงินพิเศษอ่ะ เป็นการตอบแทนคุณอะไรบางอย่างอะค่ะ มันเหมือนเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยอะไรบางอย่างที่คุณก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เราทำมันมีผลดีมากขนาดนี้หรอเงี้ยแต่อยู่ๆเขาให้ทิปคุณมาแบบหลายแสนนะเป็นล้านอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ๆเขาก็อยากให้คุณนะมันก็จะมีโอกาสฟลุกๆแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นผลบุญของคุณค่ะทุกคนนะเงินมันจะเข้ามาง่ายนะโดยที่มันไม่มีอะไรขัดขวางได้แล้วนะคะ แล้วคุณจะมีเงินไปสร้างบ้านนะหรือบางคนก็เงินก็มาจากทิปที่ลูกค้าให้เช่น ค้าขายแล้วมันรวมๆกันนะคะรวมๆกันเยอะหรือว่าสองอาชีพที่คุณทำน่ะนะคะ การเงินมันเสถียรขึ้น มันก็สามารถนะคะเกิดขึ้นได้เปลี่ยนแปลงได้นะคะเป็นเช่นนี้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ครูเห็นนะเขาอ้องมองว่า สิ่งต่างๆนะคะจะไม่มีอะไรแล้วนะคะไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะสิ่งที่คุณขอพรด้านการเงินไว้คุณจะสมหวังหมดเลยนะคะเหมือนผีผลักมากเลยอะค่ะอ่าผีผลักนำพาสิ่งดีๆหรือว่าผลักเอาสิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพไสยศาสตร์คุณใส่มนต์ดำนะคะเรื่องราวแย่ๆเจ้ากรรมนายเวรเหมือนถูกผลักออกไปนะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณจะกระจ่างชัดนะคะดูดแรงมีแรงดึงดูดในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาตามตามการทำงานนะถ้าเป็นเรื่องโชคลาภเนี่ย อืมน่าจะมาได้จากการแบบการมีคนเอาเงินมาให้มากกว่าแต่ว่าถ้าถูกหวยรวยเบอร์ยังไม่โดนสักเท่าไหร่นะคะในราศีสิงห์นะคะเรามาดูในด้านของดวงสุขภาพเป็นยังไงนะคะ พลังงานสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เอาจริงนะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็เรื้อรังนะเป็นเยอะเหมือนกันปวดหลังปวดไหล่ คอบ่าไหล่สะบักโอเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอาการวิงเวียนศีรษะเบลอมากอาการเหมือนอารมณ์ เหวี่ยงวีนได้ง่าย หงุดหงิดง่าย สมาธิสั้นเยอะมากนะคะ มันก็อาจจะมาจากความเครียดหลายๆอย่างมีมีปัจจัยของมันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการทำงานหนักโดยที่เรากดดันตัวเองมากเกินไป ก็มีผลเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ในสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะ ก็ตอนนี้สุขภาพคุณดีมากเลย นะคะ คุณอาจจะรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ เป็นเพราะอะไรคุณออกกำลังกาย คุณสามารถเมนเทนตัวเองได้ดีขึ้น คือหลายๆคนมีสมาธิอะ มีสมาธินะคะ ต่อการออกกำลังกาย พอคุณออกกำลังกายได้ คุณก็กระฉับกระเฉงมากขึ้นต่อการทำงาน มีความกระตือรือร้น มีความสดใส แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกำลังมีเป้าหมายในเรื่องของสุขภาพชัดเจนมาก คุณดูแบบ อ่า ค่อนข้างจะเป็นการติดตามผลนะนะคะ เช่น การลดความอ้วน คุณอาจจะถ่ายรูปตัวเองเอาไว้นะคะ อ่า วีค อ่า เดือนแรกคุณอาจจะถ่ายเอาไว้นะคะ แล้วก็ดูติดตามผลว่าผลลัพธ์เดือนต่อเดือนมันจะเป็นอย่างไร คุณดูแบบ มาเหมือนติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ซึ่งคุณจะทำได้สำเร็จนะคะ ขอให้คุณเมนเทนในในความพยายามเนี่ยหมายถึงให้ตัวเองทำต่อเนื่องให้ได้อะคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ เรามาดูในด้านของดวงความรักนะคะ ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ในสิ่งที่เห็นขึ้นมาเนาะเขาก็บอกว่า อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอืมคนโสดค่อนข้างมีประสบการณ์ที่แย่มากในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นความสัมพันธ์ที่เลวร้าย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหน็ดเหนื่อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้จะใช้คำว่าซวยดีไหมอะนะคะ เพราะคุณอาจจะไปเจอคนที่ไม่จริงใจ คนที่หลอกลวง หรือคนที่นำพาแต่ปัญหา ความวุ่นวายมาให้กับคุณ อ่าในตรงนี้มีคนมากมายรุมกลั่นแกล้งคุณด้วยนะคะ อืมลุมตีคุณ ลุมทุบคุณ ทำร้ายคุณทุกอย่างนะคะ ในประเด็นความรักนะคะอืมแต่คุณก็ได้รอดพ้นมาแล้ว บางคนเนี่ยโดนในเรื่องของไสยศาสตร์ด้วยนะคะแบบเหมือนคุณเป็นคนที่ถูกรักจากใครสักคนหนึ่งอะจากแฟนเก่าของคุณก็ได้ จากคนคุยเก่าของคุณ แล้วมันเป็นแรงแห่งความอิจฉาริษยาจากบรรดา บุคคลที่สาม สี่ ห้าทั้งหลายอะนะคะแล้วก็รวมตัวกันนะคะกลั่นแกล้งคุณ ทำร้ายคุณ ทรมานคุณนะคะ เหมือนคนแพ้แล้วพาลเลยนะคะ หาเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ นั่นแหละค่ะ ในเรื่องของความขี้อิจฉานะคะ ทีนี้คุณได้รอดพ้นกับเรื่องแย่ๆพวกนี้มาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้คุณดูสบายใจขึ้นนะคะ คนโสด แล้วคนโสดก็ไม่ได้คิดอะไรกับความรักแบบเก่าๆแล้วนะคะ ไม่มีพันธะไม่มีความผูกพัน ตัวคุณหลุดพ้นมาได้ แล้วคุณกลับมีพลัง มีไฟในการทำงาน มีความกระตือรือร้นมากขึ้น คุณดูมีสมาธิจดจ่อในการทำงาน และมีเป้าหมายว่าคุณจะต้องทำอะไรในระยะเวลาอันใกล้ หรือเป้าหมายอย่างที่พูดในเรื่องสุขภาพ คือคุณอาจจะติดตามผลในเรื่องของการลดความอ้วนอะอย่างชัดเจนเลยนะคะ ในการถ่ายรูปตัวเองในแต่ละเดือน แต่ละเดือนวัดสัดส่วนเอาไว้นะคะ ในแต่ละเดือนนะคะ เหมือนจะติดตามผลนะคะ ซึ่ง จะทำได้นะคะ คุณจะทำได้แน่นอนในสิ่งที่ คุณต้องการนะคะ ทีนี้ในสิ่งที่ครูเห็นนะคะ ตัวคุณมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ แฟนใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเข้ามาพัวพันเกี่ยวพันกับคุณในโอกาสทางการงานสักสองครั้งนะคะ การสนทนานะคะ การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด คนนี้เป็นยังไงนะคะ เป็นพลังงานของความสดใส มาแบบเหนือเมฆมาก มาแบบเปิดเผย นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากนะคะ เขาจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ แต่เขาเลือกคุณ หรือว่าคนคนนี้จะเฝ้ามองอยู่ แล้วมันเป็นจังหวะที่คุณหมดเวรหมดกรรมกับบรรดาคนเก่าๆของคุณแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่คนใหม่จะเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีคนมาจีบคุณนะคะ จะมีส่งคนส่งข้อความเข้ามา ทักทายมาหาคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ามาดูกันต่อนะคะ อืม ในสิ่งตรงนี้นะคะ มัน อ่า ในสิ่งตรงนี้อ้อมมองว่าอะไรหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะ คือมันเป็นความรักที่คุณรอมานานมาก หลายคนอายุแบบสามสิบบวกแล้วยังไม่มีแฟนอะมาช้าแต่มาชัวร์แล้วมาแบบดีมากนะคะ คือเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณเลย เปลี่ยนแปลงมาพร้อมทั้งความรัก การใส่ใจการดูแลนะคะ มาพร้อมกับการเซอร์ไพรส์ คนคนนี้ชอบเซอร์ไพรส์ ชอบมีของขวัญนะคะ เอ่อ มีของให้อย่างเงี้ย อืม มีอะไรต่างๆให้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ เหมือนการมาของเขาอะค่ะ เขาจะช่วยทำให้ใครที่ทำร้ายคุณน่ะ คนจำนวนมากที่รุมทำร้ายคุณน่ะ เขาจะปกป้องอะค่ะ เขาจะหยุดนะคะ หยุดเหตุการณ์นี้ได้ ไม่ให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัวคุณน่ะนะคะ อืม เป็นคนที่รักคุณนะ คนนี้จะรักคุณมากนะคะ จะ สนใจจะดูแลคุณมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะคะ เป็นพลังงานของการเป็นเนื้อคู่นะคะ คนหลังจากที่ชีวิตของคุณนะคะ ชุลมุนมากกับบรรดาคนเก่าๆทั้งหลาย จบสิ้นและมันเป็นการเปิดทางเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณได้สำเร็จนะคะ โอ้โห รวยมากนะคะทุกคน <laughs> มาพร้อมกับฐานะความมั่งคั่ง การเป็นครอบครัวที่อบอุ่น พร้อมกับทรัพย์สินทางการเงินจำนวนมากนะคะ ที่เขามีแล้วก็เขาไม่ได้ลำบากเรื่องเงินเลยนะคะ คนคนนี้พร้อม support คุณในเรื่องการเงินเนี่ย พร้อมมีเงินแบบเงินเดือนให้กับคุณเยอะๆนะคะ <laughs> รายเดือนหลักแสนก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ แต่ตามหลักการของไพ่อะระดับนี้มันต้องเป็นระดับแสนขึ้นไปอะนะคะ เออ ต่ำสุดก็ห้าหมื่นอย่างเงี้ยนะคะ เออ คุณจะได้นะคะ ซึ่งเขาพร้อมจะเป็นสายเปย์นะคะ support คุณมาก ตามใจคุณทุกอย่าง เพราะคนนี้เป็นระดับเจ้าของกิจการหรือแบบสายงานที่แบบมีเงินเดือนสูงมากๆเลยนะคะ เป็นสายงานเฉพาะทาง แล้วเป็นคนเก่งอัจฉริยะด้วย คนนี้เก่งมากนะคะ จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ดวงความรักนะคะของ อ่า คนสถานะคนคุยไม่ชัดเจนเป็นยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แย่มากเลย วุ่นวายจังเลย <laughs> นะคะ วุ่นวายชุลมุน เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณเลย ตอนที่อยู่คุณอยู่กับเขา เขาเอาเปรียบคุณนะคะ หรือเขาอาจจะมัวแต่ทำงานสนใจแต่เรื่องของเขาไหม ไม่เคยสนใจชีวิตของคนอื่นเลยว่าชีวิตของคนอื่นจะเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะ ในสิ่งต่างๆนะคะ ตอนนี้คุณหลุดพ้นจากเหตุของความวุ่นวาย แล้วคุณกลับมาสนใจตัวเอง ทำงานนะคะ พัฒนาตัวเอง พัฒนาในเรื่องของชื่อเสียง พัฒนาภาพลักษณ์ คุณกำลังอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในสิ่งสิ่งนี้ครูเห็นว่า มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะคะ มากมายเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณดูดีขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่เคยสนใจคุณ คนที่ไม่เคยมองเห็นคุณค่าของคุณเลย ในวันที่คุณจะไป ในวันที่คุณมีชีวิตที่ดีแล้ว ในวันที่คุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คนคนนี้กลับรู้สึกเสียดายคุณ หวงแหน และหาวิธีการทุกอย่างที่จะดึงคุณคืนกลับไปนะคะ กลับไปหาเขาอะนะคะ เขาทำใจไม่ได้ที่จะเสียคุณไปอะค่ะ เขาคิดไม่ถึงเลยอะนะคะว่าอุ้ยคุณจะไปจากเขาได้จริงๆหรอ คุณจะตัดใจได้หรอ แต่คุณก็ทำได้จริงๆนะคะ คุณเป็นคนใจแข็งมากด้วย ถ้าเวลาที่คุณจะเด็ดขาดมาอะไรก็ต้านทานคุณไม่อยู่ คนคนนี้นะคะ เจ็บปวดในการกระทำของตัวเอง ได้คิดไตร่ตรองระลึกนะคะ พิจารณา แต่เห็นแต่ข้อบกพร่อง เห็นนึกถึงคำพูดในสิ่งที่สื่อสารกับคุณไปนะคะ เจ็บปวดในการกระทำนะคะ ของตัวเองนะคะ ขาดสติอย่างแรงเลยนะคะ อ่า เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เรามาดูกัน คนคนนี้คิดอะไรกับคุณอยู่ ในความคิดหรอนะคะ คิดถึง คิดว่ารักคุณมากแล้วตอนนี้ รักคุณมาก คุณดูเป็นคนที่มีคุณค่าดีต่อใจของเขามาก ภาพในอดีตอะค่ะ คิดมองคุณไม่ค่อยโอเคเลยอะค่ะ อืม มองคุณแบบ ไม่ค่อยเต็มร้อยอะค่ะ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีนะคะ มองเห็นแต่ผลประโยชน์ในตัวคุณ มองคุณในด้านลบอย่างรุนแรง คิดว่าคุณมาหลอกลวงเขาด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เห็นคุณค่าในตัวคุณมากนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวของคุณเอง สร้างฐานะด้วยตัวของคุณเอง และไม่เคยร้องขอการเงินอะไรกับใครมาก่อนเลยนะคะ อืม คุณอยู่ได้นะคะ ตามความสามารถของคุณนะคะ แล้วคุณก็มีความสุขดีมากด้วย ในวันที่ไม่มีเขาอะนะคะ คนคนนี้กลับรู้สึกว่ารักคุณมาก ตกหลุมรักคุณ หวงแหนคุณมากนะคะ อืม ที่มานึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาแน่ๆเลยนะ มาเข้าข้างตัวเองมากเลยนะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้นะคะ อืม คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ อืม ในความรู้สึกเหรอ มันเป็นความรู้สึกที่มันพังแล้วอะค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ ในส่วนของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณพอแล้ว คุณได้รับภาพแห่งความเจ็บปวด ประสบการณ์ที่มันไม่ดี คุณอาจจะทำดีกับเขามาตลอด แต่แบบดูสิมันพังแล้วอะค่ะ คุณถอยออกมาด้วยหัวใจที่มันแตกสลายมากๆในอดีตนะ แต่ตอนนี้คุณเยียวยาตัวเองได้ดีนะคะ อืม แล้วคุณจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเจ็บแล้วจำนะ คุณถอยแล้วมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ในมุมของคุณ แต่ณตอนนี้ยังมีกรรมพัวพัวพันกับคนเก่า ยังมีเวรมีกรรมกันอยู่นะ คือคนเก่าไม่ปล่อยคุณนะคะ คนมีประเด็นคนคุยคนเนี้ยยังไม่ปล่อยคุณนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณหลุดพ้นได้คือการสวดมนต์นะคะ การสวดมนต์ไหว้พระหรือการขอพลัง การช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยเขาปัดเป่า ช่วยเขาตัดให้ เพราะเขาทำอะไรบางอย่างครอบเอาไว้อะค่ะ มันเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์นะคะทุกคน เขาน่าจะไปทำเสน่ห์นะคะ การทำเสน่ห์เพื่อที่จะให้คุณอะกลับไปหาเขา ไปง้อเขา ไปคลั่งรักเขา อะไรเช่นนี้ แต่เขาไม่มีทางที่จะง้อคุณโดยตรง เพราะคนนี้เป็นคนมีอีโก้ แล้วก็ครอบอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้คุณได้เจอความรักครั้งใหม่ด้วยการใช้พิธีไสยศาสตร์เอาไว้อะค่ะ มันเป็นการแบบ อืม คุณดูสิ ขาข้างนึงมันลดลงอะค่ะ มันไม่ได้ไปด้วยกันอะ ถ้าข้างนึง หนึ่งข้างก็แปลว่าความโดดเดี่ยวอะค่ะ เป็นเลขคี่นะคะ เพราะฉะนั้น เขาก็น่าจะครอบอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้ คนใหม่เข้ามาได้อะค่ะ ในสิ่งที่เขาทำ เพราะฉะนั้น ณ ตรงนี้คุณต้องได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ และการไปขอพรนะคะ ทำพิธีตัดอะไรพวกนี้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณโดนเรื่องพวกนี้อยู่นะ นะคะ อืม รู้สึกว่าใน อี พี เนี้ย ใน part เนี้ยจะมีเยอะเหมือนกันนะคะ อ่า มา นะคะ หลุดไหม คุณจะหลุดได้ไหม ในเมื่อ ทำตามวิธีการที่อ้อแนะนำเมื่อสักครู่นะคะ น่าจะครอบไว้จริงๆอ่ะทุกคน ทำให้คนใหม่ของคุณเข้ามาไม่ได้อ่ะ เข้ามาได้สำเร็จค่ะ คนใหม่จะเข้ามาได้สำเร็จ แต่คนคนนี้ต้องถอยอะค่ะ เพราะในเนี้ยมันไม่ใช่การ return แต่มันเป็นสองเหรียญ คือมันมีทั้งเก่าและใหม่กำลังเข้ามา แล้วคุณเลือกคนใหม่ค่ะ คุณไม่ได้เลือกคนเก่านะคะ คุณเลือกความรักครั้งใหม่ อืม ตอนนี้เขากีดกันคุณมาก เพื่อไม่ให้คุณเจอความรักครั้งใหม่ เพื่อไม่ให้คนใหม่เข้ามา ขัดขวางโดยวิธีลับๆ และใช้เงินจำนวนมากในการว่าจ้าง โอ้โห แรงมากเลย คือ ความเสียดายคุณอะเนาะ อืม จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับไปหาเขาอะค่ะ แต่ไม่ง้อ ไม่ขอโทษคุณต่อหน้า ไม่เอา ไม่ทำนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาไม่ได้มีสปิริตทางความรักมากพอนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกคนใหม่ และคุณก็จะได้ลงเอยกับคนใหม่ได้สำเร็จด้วย คุณไม่แคร์กับอะไรที่มันเป็นซากปรักหักพังแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ อืม คุณเรียนรู้กับสิ่งนี้มาเยอะจนคุณ คุณไม่เชื่อว่ามันจะเป็นความรักที่ดีได้ ถ้าคุณจะลงเอยกับคนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ อ้าว มาสุดท้ายความรักของคนมีคู่ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงนะคะ ในความรักของคนมีคู่นะคะ ก็บอกเลยว่า อืม เป็น เป็นพลังงานที่ ชัดเจนนะ ทะเลาะกันนะคะ มีคนมาสร้างความวุ่นวาย สร้างประเด็นนะ คนที่สร้างความวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้คือแฟนเก่า คนที่จบในความสัมพันธ์ไปแล้วอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ ที่เข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์โดยยืมมือคนรอบๆตัว เล่นงานพวกคุณนะคะ คนรอบๆตัวพวกคุณนั่นแหละค่ะนะคะ เล่นงานนะคะ ก็อาจจะ ให้พี่น้องของเขามายุแหย่ทำให้เขาเกลียดชังคุณอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้พี่น้องของแฟนของคุณน่ะนะคะ มา แบบมายุแหย่ทำให้แฟนของคุณเชื่อพี่น้องเขาแล้วก็ เกลียดคุณทะเลาะกับคุณบอกเลิกกับคุณน่ะนะคะ ใส่ร้ายคุณทุกอย่างเลยนะคะ ในสิ่งที่โดนขึ้นมานะคะ อืม ในสิ่งตรงนี้เขาก็บอกว่า มันทำให้คุณได้เห็นธาตุแท้ของคุณนะ หลายอย่าง คุณมีความอดทนมาก คุณพูดความจริงมาตลอดด้วย ใน part นี้นะคะ ตอนตอนนี้คุณดีขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตของคุณ พ้นเรื่องไสยศาสตร์ พ้น เพราะว่าในนี้มีการใช้ไสยศาสตร์เป็นเครื่องมือในการทำลายความสัมพันธ์ด้วย ทำให้คนสองคนต้องหันหลังใส่กัน ไม่พูดกันเกลียดชังกัน แถมคนในบ้าน คนในครอบครัว ยังเป็นเหมือนไส้ศึกเป็นกบฏนะคะ นะ มาทำลายในความสัมพันธ์ของพวกคุณไปด้วยนะคะ วุ่นวายกันไปหมดเลยนะคะ แต่แล้วพวกคุณก็กอบกู้สถานการณ์ได้นะคะ เรื่องมันไม่ดีมันเสื่อมไปอะนะคะ ของมันไม่ดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แฟนของคุณตาสว่างแล้วนะ คุณรู้ไหม เขาเห็นความจริงหมดแล้วอะค่ะ ว่าแท้จริงแล้วคุณคือคนที่บริสุทธิ์มาก และคุณคือคนที่รักและจริงใจกับเขามากที่สุดนะคะ คุณไม่เคยเรียกร้องการเงินสิ่งใดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาพยายามนะคะ อยากจะสร้างสถานการณ์ของการคืนดีกันขึ้นมานะคะ เขาอยากจะเข้ามาคุยกับคุณมาก คุย อยากคุย อยากเปิดใจคุยกันนะคะ อยากสื่อสารกับคุณนะคะ อยากขอความรัก นะคะ มาดูต่อ นะคะ คนที่ทำลายความรักของพวกคุณกำลังวุ่นวายนะ เวรกรรมตาลปัตรเหมือนกัน แต่หรือว่าชีวิตของพวกคุณผ่านเรื่องวุ่นๆมาเยอะ เดี๋ยวพวกคุณจะได้คืนดีกันนะคะ การคืนดีครั้งนี้โมมันสบายมาก มันเป็นในเรื่องของการเงิน ความสุขสบายนะคะ ความปลอดภัยและการไว้วางใจเชื่อใจกันและกัน และพวกคุณจะอบอุ่นมากนะคะ ใน part ของคนมีคู่มีโอกาสได้คืนดีกันสูงมากนะคะ หลังจากที่พวกคุณชุลมุนอลหม่าน บางคนหันหลังใส่กันไม่คุยกันเลยนะคะ เพราะมีคนกลั่นแกล้งนะ มันส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ตัวนะคะ ที่แบบ มาหวังร้ายประสงค์ร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ แฟนของคุณรู้สึกนะ รู้สึกยังไง อืม เขาเชื่อใจคุณแล้วนะ เขาโดนปั่นหัวมาเยอะแล้ว ตอนนี้เขาบอกว่าเขาโตขึ้น เขาหนักแน่นมากขึ้น เขาจะไม่เชื่อคนอื่นแล้วอะค่ะ พลังงานของเขามั่นคงอยู่ที่คุณและต้องการเป็นครอบครัวกับคุณ ต้องการการแต่งงานกับคุณเป็นเช่นนี้นะคะ ก็นี่คือดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ มันเป็นพลังงานที่อาจจะวุ่นวายเนาะชุลมุนมาก แต่สุดท้ายเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะกำลังราบรื่นปกตินะคะ ขอให้มันเป็นพลังงานแบบนี้ไปทุกๆเดือนนะคะทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวติดต่อสอบถามนะคะ จองคิวล่วงหน้าตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากสีผึ้ง Passion Love ตัวนี้ด้วยนะคะ สีผึ้งตัวนี้เป็นสีผึ้งสำหรับการเจรจาค้าขาย เอาขอโทษค่ะ เจรจาในเรื่องของความรักโดยตรง ดึงดูดเนื้อคู่ ดึงดูดคนที่ใช่นะคะ ให้สมหวังในเรื่องของความรัก เดี๋ยวจะมีวิธีการใช้แนบไปในกล่องนะคะ อ่ะ ตัวนี้จัดโปรให้จาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่า ราคาโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะคะใครสนใจรีบทักเลยได้เลย เพราะหมดแล้วหมดเลยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากในการสนับสนุนติดตามเป็นอย่างดี ให้กำลังใจเป็นอย่างดีนะคะ เราเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ